หน่วย วันแม่ วันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี คือวันแม่แห่งชาติ ตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีพระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติเพื่อปวงชนชาวไทยมากมาย สัญลักษณ์วันแม่ คือดอกมะลิ ซึ่งหมายถึงความรักอันบริสุทธิ์ของแม่ที่มีต่อลูก แม่เป็นผู้ให้กำเนิดและเลี้ยงดูลูก ให้เจริญเติบโตและมีความสุข สิ่งที่ลูกควรตอบแทนพระคุณแม่ คือลูกเป็นเด็กดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนของคุณครูทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในหัวข้อ วันแม่ โดยเรื่องราวที่คุณครู pukpik จะนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ เป็นเรื่องพระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ เด็กๆพอจะคุ้นเคยไหมคะ หลายคนน่าจะคุ้นเคยแล้ว เพราะว่าเรื่องวันเฉลิมพระชนมพรรษา เราจะได้เห็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถกันไปบ้างแล้วนะคะ พระองค์ทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และยังทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ พระองค์ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2475 หรือวันเกิดนะคะ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2475 ปัจจุบันทรงมีพระชนมายุ 88 พรรษา หรือ 88 ปีแล้วค่ะ พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ทรงมีพระราชกรณียกิจอย่างมากมายเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการส่งเสริมคุณภาพชีวิต อาชีพ และความเป็นอยู่ของคนที่ยากไร้ ประชาชนในชนบทห่างไกล โดยคุณครู pukpik ขอแบ่งพระราชกรณียกิจออกเป็น 3 ด้านนะคะ ด้านที่ 1 ด้านโครงการส่งเสริมศิลปาชีพ เป็นโครงการที่ส่งเสริมอาชีพ และขณะเดียวกันยังอนุรักษ์ส่งเสริมศิลปะพื้นบ้านที่มีความงดงามหลายสาขา ทั้งการปั้น การทอ และการจักสานด้วยค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นด้านสาธารณสุขค่ะ พระองค์ทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกาสภากาชาดไทย หากพระองค์เสด็จเยือนต่างประเทศ ก็จะทรงถือโอกาสเสด็จทอดพระเนตรกิจการกาชาดของประเทศนั้นๆอยู่เสมอ เพื่อนำมาปรับปรุงกิจการสภากาชาดไทยค่ะ และด้านที่ 3 นะคะ ด้านการส่งเสริมอนุรักษ์ธรรมชาติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ได้ทรงเยี่ยมราษฎรในทุกจังหวัดทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยเป็นระยะเวลาอย่างยาวนาน ทำให้พระองค์ทรงเห็นว่าป่าไม้ของประเทศไทยได้ถูกทำลายโดยฝีมือมนุษย์มาค่ะ พระองค์ทรงได้ก่อตั้งโครงการป่ารักน้ำ เพื่อให้ป่าอยู่กับคนได้ คนอยู่กับป่าได้ โดยไม่มีการทำลายค่ะ ซึ่งต่อมาก็ได้ขยายไปยังท้องถิ่นต่างๆ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อฟื้นฟูสภาพป่าที่เสื่อมโทรมของบริเวณต้นน้ำลำธารนั่นเองค่ะ และนี่คือพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจเบื้องต้นของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ คุณครู pukpik คิดว่าเด็กๆคงจะได้ทำความคุ้นเคยมากขึ้นแล้วนะคะ ในวันพรุ่งนี้เรายังเรียนรู้ในเรื่องวันแม่กันอยู่ เด็กๆอย่าลืมรับชมคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ